สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแอนทองผสมเองนะคะวันนี้นะคะแอน
คุณสุริยงผมให้คุณร่างสัญญาไปพบลูกค้าพวกนี้ไงมันป่านนี้ไม่ได้อีกเหรอ
คุณผู้ชมค่ะดูพระเอกดิฉันสิคะขี้วินขี้เหวี่ยงนิสัยไม่ดีจริงๆเลยค่ะดูสิ
อะไร
ค่ะ
คุณหนูเล็กครับ
ค่ะ
สิ่งที่ผมต้องการได้หรือยัง
ต้องการอะไรคะ
คุณนี่มัน
คุณอยากได้อะไรคุณบอกมา
ผมอยากได้เอกสารร่างสัญญา
ใจเย็นสิคะอย่าเหวี่ยงที่นี่ไม่ใช่ที่ออฟฟิศนะคะที่คุณจะมาจิกใช้ดิฉันได้ที่นี่คือรายการสีสันบันเทิง Special เราอัดรายการกันอยู่ค่ะคุณเขมชาติ
เอ้าเหรอครับโอ้ไม่น่าแอร์เย็นๆนะ
อืม
<laughs> เอา สวัสดีครับผม Navigator ติ๊กมารายงานตัวครับ
คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะพระเอกของแอนนิสัยไม่ดีค่ะชอบวีนชอบเหวี่ยงค่ะ
อ้าวอ้าวนี่มาว่าผมฝ่ายอยู่ได้ไงครับคุณนั่นแหละที่ทิ้งผมไปอย่างไม่มีเยื่อใยเลย
โอ้โหดูเครียดแค้นดูโกรธคุณผู้ชมคะถ้าอยากรู้ว่าเราสองคนนะคะทำไมถึงพูดจาไม่ดีใส่กันขนาดนี้เขาพูดดีๆกันได้บ้างไหมถ้าอยากรู้ไปดูได้ในสกู๊ปอย่าลืมฉันค่ะรับรองสนุกแน่เราสองคนเตรียมไว้ให้เนาะ
ไปดูกันครับ
อย่าลืมฉันละครรักโรแมนติกที่ทุกคนรอคอยครั้งแรกของสี่พระนางที่เหมาะสมกันที่สุดแห่งยุคติ๊กเจษฎาพรแอนทองประสมก้องสหรัฐสิริต้าเจนเซ่นกับเรื่องราวความรักซ้อนซ่อนความหลังติ๊กเจดเป็นเขมชาติแอนเป็นสุริยงหรือสุริยาวดีรักแรกและรักเดียวของกันและกันถึงขั้นมอบแหวนดอกไม้ Forget Me Not แทนใจกันแต่อยู่ๆสุริยงก็หนีหายไปแต่งงานกับมหาเศรษฐีมีลูกติดเพื่อใช้หนี้ให้ครอบครัวทำให้เขมชาติงงแปดด้านและเหมือนโดนพรหมลิขิตแกล้งให้นางเอกได้มาทำงานที่บริษัทของเขมชาติผู้กลายเป็นนักธุรกิจใหญ่ในฐานะของเลขาเลยโดนแกล้งสารพัดแอนทองบอกว่าเรื่องนี้เป็นละครรักไม่ต้องออกแรงเยอะแต่มีแต่คำพูดเชื่อดเฉือนกับพระเอกติ๊กส่วนหนุ่มติ๊กเหนื่อยกว่าเพราะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงทั้งเรื่องด้วยความรักความแค้นฝังใจแถมเจอกับตัวแม่อย่างแอนด้วยเลยจัดเต็มกันทั้งคู่ไฟลุกทะลุจอแน่นอนค่ะ
สิ่งที่ผมทำเนี่ยครับผมเป็นตัวแทนของผู้ชายหลายๆคนในประเทศไทยนะครับ
ที่ลุมเกียรติแอนเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำให้ผู้ชายคนนี้เจ็บแค้นจิตใจมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถึงถึงคราวที่เราต้องไป ล้างแค้นคืนนะครับมันเหมือนกับทั้งรักทั้งแค้นนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ใกล้ใครแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ก็เกลียดเขาคือมันแบบโอ้เขมชาตินี่ หลายหลากหลายอารมณ์มากครับเกลียดมากครับจากความเข้มข้นบวกกับความเข้มแข็งของตัวละครเนี่ยครับโอ้โห
หลังจากไปสวิสมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นความเข้มเข้มข้นอีกแบบหนึ่งสุริยงเนี่ยต้องเอาคืนแล้วเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งซึ่งคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนหน้านี้ว่าสุริยงมีฤทธิ์ได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วนี่ก็แบบตามง้อแบบ ไม่ยอมกันนะแอนว่าเป็นก้อนช่วงที่สนุกมากอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ดูกันเยอะๆ
อีกหนึ่งคู่ที่จะมาพัวพันกับเขมชาติและสุริยงคือพี่ก้องสหรัฐและสิริต้าพี่ก้องเป็นเอื้อผู้ชาย perfect เวอร์ลูกอาต้อยเศรษฐามหาเศรษฐีที่แต่งงานกับแอนเพื่อช่วยปลดหนี้และวางแผนให้ลูกชายลงเอยกับแอนสิริต้าเป็นเกณฑ์หลงผู้หญิงเจ้าเสน่ห์สาวคนใหม่ของติ๊กที่ทำให้ติ๊กลำบากหัวใจไม่อาจสานต่อความหลังกับแอนได้และนอกจากเนื้อเรื่องเข้มข้นพระนางขั้นเทพยังร่วมด้วยบอยพิษณุอาปุมนตรีอาหมูสมภพฝาแฝดเฮเดนโจชัวและน้องอันดาที่จะมาขโมยหัวใจคุณผู้ ชมแล้ว พี่ดาหทัยรัตน์ผู้จัดยังยกขบวนไปถ่ายทำกันถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนแห่งความรักงานนี้ดูแล้วฟิน จิ้นกันตั้งแต่ตอนแรกแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับครับ
เขาไม่สนใจเราเลยค่ะ
สนใจ
สนใจสนใจค่ะ เราก็คือคนรักใหม่ของเขาค่ะ เราก็ไม่เคยรู้เลยนะคะ ว่าเขาลืมคนรักเก่าไม่ได้
ไอเราก็แอบหลงรักคนนี้ ใช่ไหมแล้วก็เอ๊ะทำไมเขาไปกับเจ้านายเขาบ่อยๆก็เริ่มแบบมีสงสัยมีอะไรอย่างนี้อยู่พอสมควร
รักสี่เศร้าค่ะ เรื่องราวของเราเป็นอย่างนี้
อย่าลืมฉันสนุกมากครับ
ติดตามชมความโรแมนติกแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เอาละค่ะ พรุ่งนี้อย่าลืมดูนะคะ นอกจากมีแอนกับพี่ติ๊กแล้วเนี่ย เรายังจะมีพี่ก้องกับซิริต้าด้วยนะคะ ที่มาร่วมเชื่อเฉือนในเรื่องนี้การรับรองสนุกแน่นอนเข้มข้นค่ะ
ติดตามชมกันนะครับ ทุกวันพุธและพฤหัสครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็อย่าลืมฉัน